สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในแนวทางการเสี่ยงโชคนะคะ เลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะสำหรับใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ ลองนำเลขที่หมอกานต์ให้ไปนะคะ ไปเป็นแนวทางไปเป็นช่องทางในการเสี่ยงโชคนะคะหวยหุ้นหวยลาวหวยอานอยหวยรายวันนะคะนะจะเข้าหวยอะไรอันนี้หมอกานต์ไม่ทราบนะคะ เป็นได้แค่แนวทางให้เท่านั้นนะคะ เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ เลขมงคลนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ มาดูกัน ว่าเป็นเลขอะไร ขอสับไพ่ก่อนนะคะ สลับจับคู่กันให้ดีนะคะ สลับไปสลับมานะคะ สลับหน้า สลับหลังนะคะ มาดูนะคะ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์สี่ห้านะคะทุกคน ศูนย์สี่ห้านะคะ ศูนย์สี่ห้านะคะ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภเฮงเฮงรวยรวยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ